ตำนานโมรปริต โมรปริตคือปริตของนกยูงเป็นพระปริตที่กล่าวถึงคุณของพระพุทธเจ้า แล้วน้อมพระพุทธคุณ มาพิทักษ์คุ้มครองให้มีความสวัสดี มีประวัติว่าสมัยหนึ่ง ครั้นพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นนกยูงทอง อาศัยอยู่บนเขาทันทกะหิรันบรรพต ในป่าหิมพานต์ พระโพธิสัตว์จับเพ่งดูพระอาทิตย์ในเวลาพระอาทิตย์อุทัย แล้วไล่มนต์สาธยาสองคาถาแรกว่า อุเทตะยังเป็นต้น แล้วจึงออกแสวงหาอาหาร ครั้นกลับจากการแสวงหาอาหารในเวลาพระอาทิตย์อัสดง ก็เพ่งดูพระอาทิตย์ พร้อมกับไล่มนต์สาธยายสองคาถาหลังว่าอเปตยังเป็นต้น นกยุงทองจึงแคล้วคลาดจากอันตราย ทุกอย่างด้วยมนต์บทนี้ วันหนึ่งผ่านป่าจากหมู่บ้านใกล้เมืองพาราณสี ได้พบนกยุงทองโดยบังเอิญ จึงบอกความนั้นแก่บุตรของตน ขณะนั้นพระนางเขมาเทวี มเหสีพระเจ้าพาราณสี ทรงพระสุบินว่า พระนางเห็นนกยุงทองแสดงธรรมอยู่ จึงกราบทูลพระสวามีว่า ทรงประสงค์จะฟังธรรมของนกยุงทอง ท้าวเธอจึงรับสั่งให้พรานป่าสืบหา พรานป่าที่เคยได้ยินคำบอกเล่าของบิดาได้มากราบทูลว่า นกยุงทองมีอยู่จริง ที่เขาทันตกะหิรันบรรพต ท้าวเธอจึงทรงมอบหมายให้เขาจับนกยุงทองมาถวาย พรานป่าคนนั้น ได้เดินทางไปป่าหิมพานต์ แล้ววางบ่วงดักนกยุงทองไว้ ทุกแห่งในที่แสวงหาอาหาร แม้นเวลาผ่านไปถึงเจ็ดปี เขาก็ยังจับไม่ได้ เพราะนกยูงทองแคล้วคลาดบ้าง บ่วงไม่แล่นบ้าง จนในที่สุดต้องเสียชีวิตอยู่ในป่านั้น ฝ่ายพระนางเขมาเทวีก็ทรงประชวรสิ้นพระชน เพราะเสียพระทัยไม่สมพระประสงค์ พระเจ้าพาราณสีจึงทรงพิโรธ ได้รับสั่งให้จารึกอักษร ลงในแผ่นทองว่าผู้กินเนื้อนกยูงทองที่เขาทันทกะหิรันบรรพต จะไม่แก่ไม่ตายหลังจากนั้นไม่นานพระองค์ก็สิ้นพระชน พระราชาองค์อื่นที่ครองราชย์สืบต่อมาได้พบข้อความนั้น จึงส่งพรานป่าไปจับนกยูงทองแต่ไม่มีใครสามารถจับได้ กาลเวลาได้ล่วงเลยไป จนเปลี่ยนพระราชาถึงหกพระองค์ ครั้นถึงสมัยพระราชาองค์ที่เจ็ด พระองค์ก็รับสั่งให้พรานป่าไปจับนกยูงทองนั้นอีก พรานคนนี้ฉลาดหลักแหลม สังเกตการอยู่หลายวัน ก็รู้ว่านกยูงทอง ไม่ติดบ่วงเพราะมีมนต์ขลัง ก่อนออกหาอาหารจะทำพิธีร่ายมนต์ จึงไม่มีใครสามารถจับได้ เขาคิดว่าจะต้องจับนกยูงทองก่อนที่จะร่ายมนต์ จึงได้นำนางนกยูงตัวหนึ่ง มาเลี้ยงให้เชื่อง แล้วนำไปปล่อยไว้ที่เชิงเขา โดยดักบ่วงอยู่ใกล้ๆจากนั้นได้ทำสัญญาณให้นางนกยูงลำแพนส่งเสียงร้องพระโพธิสัตว์เมื่อได้ยินเสียงนางนกยูงก็ลืมสาธยานมนต์คุ้มครองตน เผยตัวบินไปหานางนกยูงโดยเร็ว จึงติดบ่วงที่ดักไว้ ครั้นแล้วพรานป่าได้นำพระโพธิสัตว์ไปถวายพระเจ้าพาราณสี เมื่อพระโพธิสัตว์เข้าเฝ้าพระเจ้าพาราณสีแล้วได้ทูลถามว่าเพราะเหตุไรพระองค์จึงจับหม่อมฉันมา ท้าวเธอตรัสว่าเพราะมีจารึกว่าผู้กินเนื้อนกยูงทองจะไม่แก่ไม่ตาย พระโพธิสัตว์ทูลว่าผู้กินเนื้อหม่อมฉันจะไม่ตายแต่หม่อมฉันจะต้องตายมิใช่หรือท้าวเธอตรัสว่าถูกแล้วเจ้าจะต้องตาย พระโพธิสัตว์ทูลว่าเมื่อหม่อมฉันจะต้องตายแล้วผู้กินเนื้อหม่อมฉันจะไม่ตายได้อย่างไร ท้าวเธอตรัสว่าเพราะเจ้ามีขนสีทองจึงทำให้ผู้กินเนื้อเจ้าไม่ตาย พระโพธิสัตว์ทูลว่าหม่อมฉันมีขนสีทองก็เพราะภพก่อนเคยเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิในพระนครพาราณสีนี้ ได้รักษาเบญจศีลเป็นนิจและชักชวนให้ราษฎรรักษา จากนั้นพระโพธิสัตว์ได้ทูลเรื่องที่พระองค์เคยฝังราชรถที่ประทับของพระเจ้าจักรพรรดิ ไว้ที่สระมงคลโบกขรณีพระเจ้าพาราณสีได้รับสั่งให้ไขน้ำออกจากสระแล้วกู้ราชรถขึ้นมา จึงทรงเชื่อคำพระโพธิสัตว์ หลังจากนั้นพระโพธิสัตว์ได้ถวายโอวาทพระราชาให้ดำรงอยู่ในความไม่ประมาท แล้วกลับไปยังป่าหิมพานต์ตามเดิม บทขัดโมรปริต นายพรานทั้งหลายเปลี่ยนพยายามอยู่นานก็ไม่สามารถจับพระมหาสัตว์ผู้เกิดเป็นนกยูงทองผู้บำเพ็ญบารมี เพื่อจะบรรลุพระสัพพยุตญาณผู้คุ้มครองตนอย่างดีแล้วด้วยพระปริตใดขอเราทั้งหลายจงร่วมกันสวดพระปริตที่ถือว่าเป็นมนต์อันประเสริฐนั้นเถิด โมรปริต พระอาทิตย์ผู้เป็นดวงตาของโลกผู้ยิ่งใหญ่พระองค์นี้เสด็จอุทัยขึ้นทรงพระรัศมี สีทองสาดส่องปฐพี ด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าขอนมัสการพระอาทิตย์ผู้ทรงรัศมีสีทองสาดส่องปฐพีพระองค์นั้นพระองค์ได้คุ้มครองข้าพระองค์ในวันนี้แล้วขอให้ข้าพระองค์มีชีวิตยั่งยืนอยู่ตลอดวัน พระพุทธเจ้าเหล่าใดทรงรู้แจ้งธรรมทั้งปวง ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าเหล่านั้น ขอพระพุทธเจ้าเหล่านั้นจงคุ้มครองข้าพเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่พระโพธิญาณ ขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าผู้หลุดพ้นแล้ว ขอนอบน้อมแด่วิมุตติธรรม เมื่อนกยูงนั้นสาธยายพระปริตรอย่างนี้แล้ว จึงออกแสวงหาอาหาร พระอาทิตย์ผู้เป็นดวงตาของโลก ผู้ยิ่งใหญ่พระองค์นี้เสด็จอัสดง คดทรงพระรัศมี สีทองสาดส่องปฐพี ด้วยเหตุนี้ ข้าพเจ้าขอนมัสการพระอาทิตย์ ผู้ทรงรัศมีสีทองสาดส่องปฐพีพระองค์นั้น พระองค์ได้คุ้มครองข้าพระองค์ในวันนี้แล้ว ขอให้ข้าพระองค์มีชีวิตยั่งยืนอยู่ตลอดราตรี พระพุทธเจ้าเหล่าใดทรงรู้แจ้งธรรมทั้งปวง ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าเหล่านั้น ขอพระพุทธเจ้าเหล่านั้นจงคุ้มครองข้าพเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่พระโพธิญาณ ขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าผู้หลุดพ้นแล้ว ขอนอบน้อมแด่วิมุตติธรรม เมื่อนกยูงนั้นสาธยายพระปริตรอย่างนี้แล้ว จึงนอน